เราไม่ได้รบกับทักษิณอย่างเดียว ถ้าเราคิดรบกับทักษิณอย่างเดียวเนี่ยเราจะเป็นนักประท้วง แต่ผมเชื่อว่าสิ่งที่พวกผมทำเนี่ย มันไม่ใช่แค่รบทักษิณ แต่กำลังในการที่จะพาประเทศออกแบบประเทศเดินหน้าไปยังไง ผมว่าผมคิดมากกว่าการรบกับทักษิณ ทักษิณกลายเป็นส่วนตัวผมนะ กลายเป็นคู่ซ้อมเนี่ยให้กับพวกเราที่จะต้องรวบรวมไพร่พล
โอ้ด้อยค่าเขาเกินไปเปล่าแค่คุณเขา โอเค
มันเหมือนว่าคือ เราต้องคิดออกแบบประเทศนะ เราต้องกล้าคิดแบบนั้นไม่ใช่แค่สู้กับระบอบทักษิณ ถ้าเราสู้แล้วก็หยุด คนที่เป็นลักษณะคอร์รัปชันแบบนี้ก็ต้องเข้ามาใหม่อยู่ดีหมดทักษิณก็ต้องมีคนอื่นอ่ะ คนที่มันโกงมันก็ต้องมีวนมาเรื่อยๆแต่ดังนั้นน่ะ ผมว่าคิดออกแบบประเทศเนี่ยไม่ใช่บอกต้องเป็นพรรคการเมืองหรือเป็นอะไรนะ ไม่ใช่ว่าต้องไปอะไรแบบนี้ เพียงว่าเราต้องคิดสร้างประเทศให้มันไปต่อยังไงเนี่ยต้องออกแบบร่วมกันเนี่ยส่วนจะไปรูปการเป็นแบบไหนเนี่ยมันก็เป็นอีกปลายที่เราต้องสร้างเครือข่ายกันทั้งประเทศกันให้ได้ในการที่จะ ถึงจุดหนึ่งทุกคนมาพูดว่าเฮ้ยเราต้องการประเทศเป็น สีขาวหรือประเทศปฏิรูปหรืออะไรที่เป็นฉันทามติของพี่น้องประชาชนจริงๆไอ้นั่นคือภารกิจต่อนะ